ทราบไหมคะว่าสำหรับคนที่เป็นเลือดจาง มีอาหารหลายอย่างที่ควรรับประทานเพื่อช่วยให้เลือดจางดีขึ้น เมนูที่ 1 ค่ะก๋วยจั๊บหรือต้มเลือดหมูค่ะ เมนูนี้ดีมากๆเลยนะคะ ทานร้อนๆเนี่ยยิ่งรู้สึกอุ่นใจ นอกจากนั้นยังมีเลือดแล้วก็มีตับนะคะ ที่มีธาตุเหล็กสูง อันนี้แนะนำให้ทานได้เลย โดยเฉพาะคนที่เพิ่งไปบริจาคเลือดหรือว่ามีภาวะเลือดจาง จะช่วยทำให้เลือดดีขึ้นได้มากเลยค่ะ เมนูที่ 2 อันนี้อาจจะแปลกใจนะคะ ก็คือหอยทอดค่ะ เชื่อว่าทุกๆคนจะชอบเมนูนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าหอยทอดเนี่ยมีหอยนะคะ ซึ่งมีธาตุเหล็กสูง นอกจากนั้นยังมีไข่ด้วยค่ะ ไข่แดงเนี่ยเป็นแหล่งที่ดีเลยของธาตุเหล็กนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ชอบกินหอยทอดไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ ทานไว้เพื่อให้เลือดแข็งแรงค่ะ เมนูที่ 3 ก็เป็นเมนูโปรดของใครต่อใครนะคะ ก็คือน้ำพริกกะปิค่ะ น้ำพริกกะปินะคะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ธาตุเหล็กสูงค่ะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยเลือดจาง เพราะว่าในกะปิเนี่ยมีกุ้งนะคะ ซึ่งมีธาตุเหล็กสูง ทานคู่กับไข่ต้มนะคะ ซึ่งไข่แดงก็มีธาตุเหล็กสูงเช่นกัน แล้วก็ผักต้มนะคะ ผักเนี่ยมีทั้งธาตุเหล็ก โดยเฉพาะผักใบเขียวนะคะ จะมีโฟลิกด้วยก็คือวิตามิน B9 นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้เลือดจางดีขึ้นค่ะ เมนูที่ 4 นะคะ สายคลีนสาย healthy ต้องถูกใจค่ะ ก็คือกุ้งผัดบรอกโคลีนะคะ กุ้งเนี่ยเป็นโปรตีนที่ดีนะคะ เพราะว่าไขมันต่ำ แต่ว่าเชื่อไหมคะว่าธาตุเหล็กสูงมากๆเลย นอกจากนั้นบรอกโคลีนะคะ ยังมีทั้งธาตุเหล็กแล้วก็โฟลิกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเมนู healthy ที่ช่วยทำให้เลือดเราแข็งแรงได้ค่ะสำหรับสาย plant based ไม่ต้องเสียใจนะคะ หมอมีเมนูสุดท้ายให้ค่ะ สลัดเต้าหู้อะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดกับเต้าหู้เนี่ยมีธาตุเหล็กสูงนะคะ นอกจากนั้นถ้าเราโรยด้วยถั่วหรือว่างา แล้วก็พวกธัญพืชต่างๆ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มธาตุเหล็กให้เมนูด้วยค่ะ สุดท้ายอย่าลืมใช้น้ำสลัดงานะคะ เพราะว่างาเนี่ยก็มีธาตุเหล็กสูงเช่นกัน แต่ว่าธาตุเหล็กที่อยู่ในพืชนะคะ จะต่างกับธาตุเหล็กที่อยู่ในผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เพราะว่ามันจะเป็นธาตุเหล็กที่ดูดซึมได้ยากกว่า อันนี้แนะนำให้ทานคู่กับผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง จะช่วยเพิ่มการดูดซึมได้ค่ะ ถ้าใครเลือดจางนะคะ ต้องระวังการทานอาหารคู่กับชาหรือกาแฟด้วยค่ะ เพราะว่าชากับกาแฟเนี่ยมีสารแทนนินที่จะลดการดูดซึมของธาตุเหล็ก เพราะฉะนั้นเอาไว้ทานห่างกับมื้ออาหารได้ค่ะ